JK โนสวัสดีค่ะ บ้านสวยวิวทุ่งนานะคะล้อมรั้วเรียบร้อยค่ะทุกท่านพร้อมอยู่พร้อมพักอาศัยได้เลยนะคะ แปลงนี้นะคะเป็นบ้านชั้นเดียวค่ะทุกท่านบนที่ดินขนาด 100 ตารางวา 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัวค่ะ เป็นบ้านสร้างใหม่ ไม่ค่อยได้ไปพักอาศัยกันสักเท่าไหร่นะคะ สภาพใหม่มากค่ะ บ้านสวยนะคะ จัดสรรไว้อย่างลงตัวเหมาะสำหรับการอยู่อาศัยเลยทีเดียว นอกจากนี้นะคะ ทางด้านเจ้าของเดิมนะคะ นอกจากบ้านจะไม่ค่อยได้อยู่แล้ว ยังมาส่งต่อในราคา 1,500,000 บาท พร้อมแถมเฟอร์นิเจอร์ให้ด้วยค่ะ แถมแอร์ 3 ตัว เตียง ที่นอน ตู้เสื้อผ้า ผ้าม่าน โซฟา ให้เลยนะคะ 1,500,000 บาทตั้งอยู่ที่อำเภออู่ทอง จังหวัดสุพรรณบุรีค่ะ เจ้าของขายเองนะคะ สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดและนัดชมพื้นที่ ติดต่อทักคุยกันได้นะคะ นัดหมายล่วงหน้าได้เลยตามเบอร์โทรตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิป มี ID Line ด้วยนะคะ เพื่อจะได้สะดวกต่อการติดต่อและเจรจากันนะคะสำหรับในวันนี้ JK โนต้องลาไปก่อน ฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง JK โนด้วยนะคะ หรือว่างๆก็แวะมาคอมเมนต์ทักทายกันได้ตลอดเลยนะคะทุกท่าน สวัสดีค่ะ